เพราะฉะนั้นคำถามสุดท้ายที่ผมจะถามทุกท่านเลย CPTPP เป็นกับดักหรือโอกาส
เป็นกับดักครับ
กับดักครับ
แล้วก็
กดสีแดงหน่อยสิครับกับดัก อ่าดีครับ ไม่ค่อยมีใครเปิด
ต้อง คือช่วงเวลาระหว่างที่เราจะตัดสินใจไปเจรจาเนี่ยผมคิดว่าเรามีการบ้านมีสิ่งที่เราควรจะทำมากมายนะครับแม้กระทั่งในเชิงการค้าที่เราจะเจรจากับประเทศต่างๆส่งเสริมเรื่องการค้าและที่สำคัญคือว่าเราต้องทำการค้านั้นให้เป็นธรรมแล้วก็คำนึงถึงเรื่องมิติการพัฒนาที่ยั่งยืนอันนี้เป็นสิ่งที่เราควรทำครับและก็เห็นด้วยหลายท่านเรื่องการปฏิรูปกฎหมาย
ครับ
ระเบียบรกรุงรังต่างๆทั้งหลายแล้วให้คนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจอันนี้สำคัญสุดครับ
ดรปิติครับ
เป็นทั้งกับดักและเป็นทั้งโอกาสครับ อยู่ที่ว่าเรามีการเตรียมความพร้อมในทางยุทธศาสตร์ของเราดีแค่ไหน เรารักษาผลประโยชน์ของประเทศเราได้มากหรือน้อยแค่ไหน
ครับ
ถ้าเราร่วมกันทั้งฝ่ายคัดค้านทั้งฝ่ายสนับสนุนเนี่ยแล้วทำยุทธศาสตร์ให้ดีที่สุด มันจะทำให้เราก้าวข้ามกับดักและแสวงหาโอกาสได้ครับเพราะฉะนั้นผมกดสองสีเลย
ครับผม ครับมามาสีส้มเลยฮะ <laughs> พี่กันธิกาครับ CPTPP กับดักหรือโอกาสครับ
CPTPP เนี่ยคือกับดักแต่ว่า CPTPP ที่รัฐบาลพยายามอยากจะเข้าเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ได้ศึกษา <laughs> ฉะนั้นก็ยังยืนยันว่ามันเป็นกับดักนะคะแต่อยากให้ทั้งคนรุ่นใหม่คนรุ่นกลางคนที่คิดว่าคุณกินอาหารอยู่บนโต๊ะวันนี้
ครับ
นะคะแล้วคือคุณใช้สินค้าบริการคุณอาศัยอยู่ในประเทศนี้เนี่ยสนใจเรื่องนี้เถอะค่ะมันเป็นโอกาสที่เราได้ใช้สิทธิ์ของประชาธิปไตยของเราจริงๆค่ะ
ครับ ดรรัชดาครับ CPTPP กับดักหรือโอกาสครับ
โอกาสค่ะ โอกาสในการทำความเข้าใจเรื่องการค้าระหว่างประเทศมากขึ้น โอกาสในการใช้นโยบายทางการค้า ซึ่งเป็นนโยบายที่ทรงพลัง แล้วก็เป็นโอกาสที่เราจะหันกลับมาทำความสะอาดบ้านนะคะ ยกระดับเรื่องของกฎเกณฑ์กฎระเบียบภายในประเทศ เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมทางการค้าค่ะโอกาสค่ะ
ครับผม สีเหลืองแล้วกันครับขอบคุณครับ
เป็นกับดักครับ
เอายังไม่ทันถามเลยไปเลยครับ
ครับ อ้าว
โอเคครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ชนบุญนาค
เดี๋ยวค่อยโอเคโอเคโอเค
ซี พีที
ครับ
พี พี กับดัก
เป็นกับดักที่ทำให้ความเหลื่อมล้ำยังคงอยู่ต่อไป เพราะว่าสุดท้ายคนเสียประโยชน์ก็ยังเป็นคนเล็กคนน้อยอยู่
ครับ
ยิ่งข้อมูลที่อาจารย์ปิติได้พูดคณะกรรมการที่ปฏิรูปกฎหมายพันกว่าฉบับสุดท้ายได้เปลี่ยนแค่ฉบับเดียว ผมก็ไม่คิดว่าเมื่อมี CPTPP มันก็จะเปลี่ยนแบบแบบนั้นเหมือนกันฉะนั้นสุดท้ายถ้าตรงนั้นไม่เปลี่ยน
ครับ
CPTPP จะกลายเป็นกับดักของเรื่องความเหลื่อมล้ำของประเทศไทย
ครับสำหรับคุณมานพโอกาสแล้วครับ
โอกาสในฐานะเป็นคนรุ่นใหม่ ต้องกล้าก้าวไปข้างหน้า ความเสี่ยงมันมีเราก็ศึกษาให้ดี ที่ผมมองว่าเป็นโอกาส ส่วนที่หนึ่งคือพรบคุ้มครองพันธุ์พืชของเราเป็น best practice อยู่แล้ว เรามีกฎหมายที่เข้มงวดอยู่แล้ว ไม่เคยมีคดีฟ้องร้องเกษตรกรเป็นศูนย์ ดังนั้นยูพอปไม่น่ากลัว ที่ผมยังไม่เคยได้ยินใครตั้งคำถามคือ การที่มันเสรีจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ เปิดเสรีระดับนานาชาติทำให้โปร่งใส ประชาชนได้ประโยชน์ใช่หรือไม่
ครับผม
อันนี้ก็คิดว่าเป็นโอกาสครับ
วันนี้แขกรับเชิญของเราทั้งหกท่านทั้ง เอ็น จี โอ ทั้งนักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์แล้วก็แน่นอนตัวแทนเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับเสียงออกมาค่อนข้างจะแตกต่างกันเห็นด้วย สอง กลางกลางๆค่อนไปทางเห็นด้วย หนึ่ง ไม่เห็นด้วย สามสำหรับ CPTPP แต่อย่างที่บอกนะครับว่ามันไม่ใช่แค่ความคิดของคน หก คน แต่มันต้องเป็นความคิดของคนทั้งประเทศ based on ข้อมูลแล้วก็ความเข้าใจที่แท้จริง เพราะว่าความรู้คืออาวุธที่สำคัญที่สุดสำหรับโลกยุคปัจจุบัน นั่นคือสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องมี Daily DebateSociety เพราะเราคิดไม่ตรงกัน เราถึงต้องมาคุยกัน